ไม่มีใครเลยครับเช้านี้ สนามเป็นของเรา <laughs> ไปวอร์มแป๊บหนึ่งก่อนครับ สวัสดีครับผมสาครับ วันนี้ก็จะมาทดสอบ การวิ่ง ห้ากิโลเมตร ไป
รอบสุดท้ายแล้วเฮือกเดียว จบแล้ว อ้า เป็นไง
เฮ้ยสิบเก้านาทีพอดีครับ ยังไม่ได้ New พี บี อีกแล้วนะครับ ตกประมาณ เพจตกประมาณรอบละหนึ่งวินะครับผมก็คือต้องเร็วกว่านี้อีกรอบละหนึ่งวิโดยประมาณ มันอยู่ในช่วงที่พีคนะครับของร่างกายพอดีแล้วก็ไม่บาดเจ็บ ระบบการหายใจนะครับ การพักผ่อนการนอนหลับทุกอย่างดีหมดนะครับ แต่ว่า ศักยภาพของเราก็ตกลง <laughs> นิดนึงนะฮะจากปีที่แล้ว เราไม่ได้ ทำบ่อยๆนะครับ แล้วก็ไม่ได้ไม่ได้ฝึกเพื่อที่จะไปแข่งขันในระยะนี้ เป็นการฝึกเพื่อที่จะ ให้พัฒนาระบบของ เอ่อ วี โอ ทู Max นะครับ ในช่วงนี้ที่ไม่มีงานแข่งนะ เดี๋ยวเราไปวิเคราะห์กันดูนะครับว่ามี อะไรข้อมูลอะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับ ช่วงเดือนเมษาเนาะมันร้อนเราก็วิ่งลู่อยู่ที่บ้านนะครับ เก็บโซนสองนะครับมาเรื่อยๆ จะเริ่มเข้าตารางนะครับ ตารางครั้งนี้เป็นตารางสั้นๆของ ห้า กิโลนะครับ ตีว่า สาม สัปดาห์แล้วกันนะครับ สัปดาห์ที่หนึ่งนะครับก็คือว่าเริ่มต้นมาก็ easy นะครับในวันจันทร์เนาะแล้วก็วันอังคารก็จะลง interval นะครับ interval เนี่ยก็ลงที่ สี่ร้อย เมตรก่อนนะครับ สี่ร้อย เมตรที่ สิบห้า รอบนะปกติเนาะแล้วก็พอวันพุธนะครับก็วิ่ง moderate นะ moderate ก็วิ่งประมาณ pace ห้านะครับ pace สี่ไปปลาย pace ห้าอะไรเงี้ยนะครับ ส่วนวันพฤหัสก็เริ่มทดสอบตัว tempo นะตอนแรกก็อาจจะวิ่งประมาณสัก สองถึงสาม กิโลเมตรก่อนนะครับ ทดสอบ pace นะครับ pace ที่จะวิ่งก็จะอยู่แถวแถวสาม สามจุดสี่ นะครับ ไม่เกินไม่ถึง สามจุดห้า นะฮะ ครั้งนี้ก็คือจะพยายามทำให้ได้ วันศุกร์ก็ recovery นะฮะ recovery หรือว่าจะพักก็ได้นะฮะ วันศุกร์วันเสาร์ วันอาทิตย์ก็ไปวิ่งยาว วิ่งยาวก็วิ่งไม่เยอะนะครับ ช่วงนั้นช่วงที่ ห้าพัน ก็จะวิ่งประมาณ สิบ โล ไม่เกิน สิบห้า โลอะไรเงี้ย แต่ว่าก็จะ pace เร็วหน่อยนะครับ ให้คุ้นเคยกับความเร็วไว้บ้างนะฮะ อาจจะมีช่วงที่ sprint นะครับ ตอนท้ายๆอะไรเงี้ยนะครับ สัปดาห์ที่สองก็คือเริ่มที่ easy เหมือนเดิมนะ easy ก็สบายๆนะฮะ หนึ่งชั่วโมง คือเวลาผมวิ่งเนี่ย ผมจะแยกกันนะครับ ระหว่างตัว easy แล้วก็ตัว key นะครับ ตัว key session เนี่ย ก็คือจะมี interval tempo ใช่ไหมครับ interval กับ tempo เนี่ยเราจะเน้น เน้นก็คือว่าเราตั้งเป้าตั้ง pace ตั้งระยะที่เราจะซ้อมเนี่ยเอาไว้นะครับ แล้วก็ทำให้ได้ ส่วน easy เนี่ยก็คือเพลินๆนะ เพลินๆก็คือเน้นไปเรื่อยๆ สบายๆนะครับ ตามเวลานะ เล่นกับความเร็วบ้าง เล่นกับความเหนื่อยอะไรของเราบ้างนิดๆหน่อยๆนะครับ ทีนี้พอไปที่ที่ tempo ในสัปดาห์ที่สองเราก็เพิ่มระยะเข้าไปสัก สามสี่ โลนะครับ ประมาณเป็น สี่ กิโลเมตรอะไรเงี้ยครับ pace ก็ใกล้เคียง สามจุดห้า สามจุดสี่ ก็ได้นะไม่ไม่จำเป็นต้อง สามจุดสี่ เป๊ะๆก็ได้นะ จริงๆพอวันจริงมันจะทำได้นะฮะเราก็ซ้อมแถวๆนั้นแหละไว้นะให้มันคุ้นเคย ร่างกายค่อยๆปรับตัวไป ค่อยๆไล่ความ peak ขึ้นมา ช่วง easy วันศุกร์ก็สบายๆเหมือนเดิมนะฮะ อาจจะช่วงปลายสัปดาห์ผมจะวิ่งไม่ค่อยเยอะนะครับ ส่วนวันอาทิตย์ก็ไปวิ่งยาวนิดหน่อย เหมือนเดิม สิบ กิโลเมตรอะไรเงี้ย คือการเก็บระยะมันไม่ค่อยเยอะนะ สังเกตดูนะครับ แล้วก็จะเน้นการพัก แล้วก็เน้นการฝึกเร็วนะฮะ พอสัปดาห์ที่ที่สามนะครับ ก็อาจจะ peak หน่อยนะฮะ คือสัปดาห์ก่อนหน้านี้นะฮะ สัปดาห์ก่อนหน้านี้ ความเร็วมันเริ่มจะสูงขึ้นนะครับ เริ่มไปซ้อมที่ easy ที่ pace ประมาณ สี่ นะครับ สี่ ปลายๆนะฮะ แล้วก็จะมาวิ่งคอร์ด คอร์ดจะเป็นคอร์ดยาวขึ้นมาหน่อยนะ อาจจะเป็นคอร์ดหกร้อยนะครับ คอร์ดหกร้อยเมตร สิบ รอบอะไรเงี้ยนะครับ ของผมประมาณนี้ ที่ pace นั้นเลยนะครับ สามสาม สามสี่ สามสาม สามสี่ ครับ pace ที่เร็วกว่า pace ที่เราจะวิ่งนะช่วงที่เป็น tempo ช่วงท้ายนะครับ ก็คือจะเน้นระยะให้ครบนะฮะ ก็คือวิ่ง ห้า กิโลเมตรเลย แต่ก็อาจจะวิ่งที่ pace ประมาณ สี่ หรือว่า สาม ปลายๆนะฮะ อาจจะเป็น fartlek ก็ได้สลับกันอะไรเงี้ย เพื่อแบบเรียกความฟิตเรียกความพร้อมของระยะตัวนี้ขึ้นมานะครับ ว่าขาเราจะทนอยู่ในเวลาประมาณ ยี่สิบ นาทีเนี่ยได้มากน้อยแค่ไหนแล้วนะฮะ ต้องต้องทดสอบเวลาจริงแล้วนะ แต่ความเร็วอาจจะไม่จริงนะ ผลการวิ่งของวันนี้ของผมนะครับ จบที่ pace สามสี่แปด นะฮะ pace ที่เร็วที่สุดที่วิ่งก็คือ สามสองเก้า นะครับ ก็คืออาจจะเป็นช่วงแรกๆที่สตาร์ทออกไปนะ <laughs> เราก็ยังคุมความเร็วไม่ค่อยได้ใช่ไหมครับ รอบแรกเนี่ยมารอบที่สองเนี่ย pace ตก เพราะว่าเอากล้อง GoPro ไปถ่าย <laughs> ถือไปถ่ายด้วยนะครับ พอถือกล้องปุ๊บก็คือตกทันที เพจตกทันทีเลยนะครับ ก็คืออยากได้ภาพมาให้เพื่อนๆดูนะ ก็ไม่เป็นไรนะ อาจจะทำความเร็วได้เร็วกว่านี้นะครับ ถ้าเกิดว่าไม่ได้ถือกล้อง ทีนี้ก็กลับไปที่เพจเดิมนะครับ สามสี่ สามสี่ สามจุดสี่ ไปเรื่อยๆนะครับผม มีตกมา สามจุดห้า สามจุดสี่ สามจุดห้า เลี้ยงไว้นะครับ พอตกมา สามจุดห้า ก็ไปต่อนะครับ ก็มีช่วงรอบสุดท้ายก็คือตกไปเพจสี่นิดนึง เพราะเหนื่อยมากมันร้อนขึ้นมา แล้วก็เร่งกลับขึ้นมาที่ช่วง ท้ายๆได้อีกนิดหน่อยนะครับ ตัวตัวของ heart rate นะครับ ก็จะอยู่ ที่แถวแถวหนึ่งร้อยหกสิบ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ไปเรื่อยๆนะครับ ไล่สูงขึ้นไปเรื่อยๆ จนถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ ค้างไปอยู่แถวๆ หนึ่งร้อยแปดสิบ หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด หนึ่งร้อยแปดสิบสอง ซึ่งเป็นช่วงโซนห้าของผมแล้วนะครับ max heart rate ผมอาจจะอยู่แถวๆหนึ่งร้อยเก้าสิบนะครับ นี่ก็คือวิ่งแถวๆหนึ่งร้อยแปดสิบกว่า นี่ก็คือโซนห้าเลยนะ max แล้วนะฮะ ถ้าไปกว่านี้ก็จะเป็นลมแล้ว แดดก็ร้อนนะ ทีนี้เรามาดูที่ Cadence นะครับ Cadence วันนี้นะฮะ ก็ใส่รองเท้าคู่ alphafly next percent ใช่ไหมครับ ก็จะทำรอบขาได้ค่อนข้างที่จะดี ไม่ยากมากนะครับสำหรับ หนึ่งร้อยแปดสิบ หนึ่งร้อยแปดสิบ อ่า หนึ่งร้อยแปดสิบสอง หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ไปเรื่อยๆของผมนะ ตัว Cadence เฉลี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบสอง นะครับ ระยะก้าวเฉลี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งจุดสี่ห้า นะครับ ซึ่งจริงๆแล้ว ก็แอบเสียดายเหมือนกันนะครับ เพราะว่าช่วง ช่วงนี้มันอากาศมันวิ่งยากนะครับ มันก็เลย พอก้าวยาวหน่อยมันก็เลยเหนื่อยนะฮะ ทั้งทั้งที่รอบขามันก็มาแล้วนะครับ ที่หนึ่งร้อยแปดสิบสองเนี่ยถือว่าโอเคแล้ว ถ้าเร่งรอบขาขึ้นมาหน่อยอีกหน่อยนึงมันก็เหนื่อยเหมือนกัน <laughs> มันก็จะไม่ไหวนะครับ ผมก็เลยคุมเอาไว้ไปเรื่อยๆนะครับ รู้เลยว่าวันนี้รอบขาเนี่ยโอเค แต่ว่าระยะก้าวไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะครับ อืมจะเป็นเพราะหลายๆอย่าง Garmin เอช ไอ เอ็ม Pro ตัวนี้วันนี้ที่ใส่นะครับ ข้อมูลที่ ได้ชัดเจนสุดๆเลยนะครับ ก็คือตัวของ vertical ratio นะครับ vertical ratio จะอยู่ที่ ห้าจุดสี่ นะครับ ห้าจุดสี่เปอร์เซ็นต์ สีม่วงมาเลยนะฮะ สีม่วงเนี่ยมันคือแบบระดับที่แบบดีมากๆแล้วนะครับสำหรับผม vertical ratio คืออะไรนะครับ ก็คือเป็นอัตราส่วนนะครับ ระหว่าง การเด้งตัวนะครับ การเด้งตัวนะก็คือ vertical oscillation นะครับ ก็คือ เราเด้งตัวเวลาเราวิ่งเราเด้งตัวเนี่ย ต่อระยะก้าวเนี่ยมันเอามาทำเป็นอัตราส่วนแล้วนะครับ มันจะได้เป็นเปอร์เซ็นต์นะฮะ เปอร์เซ็นต์ตัวนี้เขาเอาไว้ที่จะมา มาวัดนะครับ ฟอร์มการวิ่งนะครับ พื้นฐานของนักวิ่งนะครับ ว่า มีอัตราการเด้งตัวที่โอเคไหมนะครับ กับเทียบกับระยะก้าว ซึ่งผมโอเคนะฮะ ส่วน vertical acceleration นะครับ ก็คือตัวของการเด้งตัวนะครับ ในการวิ่งเร็วเนี่ย มันจะเด้งสูงนะฮะ ของผมเนี่ยสูงที่สุดเลยก็คือแปดเซนเนี่ยแหละนะ เวลาวิ่งเร็วสุดๆ ก็คือประมาณแปดเซน แต่ถ้าเกิดว่าวิ่งแบบ Tempo หรือว่า Easy จะอยู่แถวๆหกเซนนะครับผมก็คือ เด้งขึ้นแค่หกเซนนิดเดียวเองนะฮะของผมเด้งนิดเดียวเป็นวิ่งค่อนข้างราบนะครับตัวนี้วัดได้อีกอย่างหนึ่งก็คือ ground contact balance นะครับก็คือ left right balance นะครับการลงเท้านั่นแหละนะการลงเท้าเนี่ยของผมจะหนักไปที่เท้าขวา <laughs> วันนี้ แต่ก็ถือว่าโอเคถือว่าดีในเกณฑ์ที่ดีนะครับเพราะว่าอยู่ใน สี่สิบเก้า กับ ห้าสิบ เนี่ยปกตินะมันมันไม่ถึงกับเป๊ะแบบห้าสิบ ห้าสิบ ขนาดนั้นนะต่อมาเป็น ground contact time ตัวนี้จะเป็นจุดอ่อนของผมนิดนึงนะครับเนื่องจากว่าเป็นคนที่ พบได้ในคนที่ตัวตัวใหญ่นะครับตัวสูงแล้วก็น้ำหนักยังเยอะอยู่นะครับก็คือจะมี ground contact time ที่ยังค่อนข้างสูงอยู่นะครับยังอยู่ที่สีเขียวนะครับสีเขียวอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบสี่ millisecond นะครับก็คือแตะลงไปทีนึงเนี่ย ประมาณใช้เวลาในการยก ถึงพื้นแตะถึงพื้นแล้วก็ยกเนี่ยเวลาประมาณหนึ่งในสี่ของวินาทีนะครับไม่ถึงหนึ่งวิอะแบ่งวินาทีเป็นสี่ส่วน สองร้อยห้าสิบ millisecond นั่นเองนะก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์กลางๆนะครับตั้งเป้าไว้ให้ดีก็ควรที่จะประมาณสองร้อยนะครับตอนนี้อยู่สองร้อยห้าสิบอุณหภูมิอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบเอ็ด ถือว่าร้อนนะฮะถือว่าร้อนมากๆถ้าเกิดว่าเป็นช่วงหน้าหนาวอุณหภูมิสัก สิบห้าถึงสิบหก องศาไม่มีลม อะไรเงี้ย <laughs> หรือว่าสิบองศาไปเลยเงี้ยไม่มีลมผมว่า น่าจะน่าจะดีกว่านี้นิดหน่อยนะฮะ Time in heart rate zone นะครับเวลาที่อยู่ในโซนต่างๆของผมก็คืออยู่โซนห้านะครับประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อยู่โซนสี่ก็คือช่วงแรกๆนะครับประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะแล้วก็ อยู่โซนสามนะครับก็คือช่วงออกสตาร์ทนะประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมโซนสองนี้ไม่มีอยู่แล้วนะ ก็ประมาณนี้นะครับข้อมูลสำหรับการวิ่งตั้งใจจะมาวิ่งต่ำกว่า สิบเก้า นาทีแต่ว่าเกือบสำเร็จนะครับอยากจะให้มันแบบ เร็วกว่านี้นิดนึงนะเสียดายนะพลาดไปนิดเดียวนะครับผมทีนี้เรามาดูที่ตัวของฟอร์มการวิ่งของผมกันบ้างนะครับจังหวะ toe off นะ จังหวะที่ก่อนที่ปลายเท้าข้างที่ส่งแรงเนี่ยจะ หลุดลอยออกจากพื้นนะฮะพื้นคอร์ตนะก็คือจะจะเห็นว่ามุมเนี้ยจะเป็นมุมที่ เอียงไปด้านหน้านะครับผมเอียงจากตัวที่เราล้มเอียงไปด้านหน้าเนี่ยเพื่อที่จะ พุ่งตัวไปข้างหน้านะครับด้วยความเร็วนะครับฟอร์มการวิ่งเนี่ยมันเป็นเรื่องพื้นฐานนะครับที่เราจะต้องฝึกฝนการวิ่งเร็วเป็นเรื่องของทักษะนะครับจะต้องฝึกฝนตรงส่วนของหัวนะครับวันนี้ก็มีปัญหานิดหน่อยนะครับสำหรับผมตอนที่วิ่งไปผมรู้สึกว่า หัวเนี่ยมัน มันตั้งตรงขึ้นมาได้ได้ดีอยู่พอประมาณแต่พอผมวิ่งไป ประมาณหนึ่งนะฮะวิ่งไปประมาณสัก อืมแถวๆกิโลเมตรที่สามกิโลเมตรที่สี่นะครับหัวผมเนี่ยมันหน้าคางเนี่ยมันเหมือนมันจะเชิดขึ้นนะครับ <laughs> แบบหายใจไม่ค่อยออกอะไรเงี้ย มันร้อนแล้วมันก็เหนื่อยมากนะครับก็เลยเหมือนกับพยายามเงยหน้าช่วยนะครับวันนี้ ก็เลยทำให้มันเหมือนรู้สึกว่ามันเงยเงยหน้านิดนึงนะสายตาก็พยายามมองตรงไปนะครับที่จุด infinity เลยวันนี้นะครับเพื่อที่จะคุม หัวให้นิ่ง <laughs> ไม่ให้โยกไปมานะครับ แล้วก็เรายืดตัวนะเวลาวิ่งเราก็พยายามยืดตัวให้สูงขึ้นนะครับให้ tall นะครับ running tall ส่วนแกนกลางลำตัววันนี้เนี่ยเป็น ปัญหาหลักของผมเลยนะครับมันมีอาการแบบ ค่อนข้างที่จะเคลื่อนไหวค่อนข้างยากนะครับในวันนี้ไม่รู้เป็นเพราะอะไรเหมือนกันนะครับอาจจะต้องมาฝึกแกนกลางลำตัวเพิ่มมากขึ้นนะครับ มีอาการแบบพอวิ่งเสร็จก็มีอาการปวด ปวดหลังล่างเหมือนกันนิดๆหน่อยๆนะครับ <laughs> ด้วยอายุอานามที่เพิ่มมากขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็อายุเราเพิ่มมากขึ้นด้วยนะครับในแต่ละปี ฟอร์มการวิ่งอะไรต่างๆมันก็จะเปลี่ยนไปนิดๆหน่อยๆนะครับเวลาเรามาเช็คอะไรเงี้ยมันก็จะเห็นนะฮะโดยเฉพาะเรื่องของ การเจ็บขึ้นมานิดๆหน่อยๆนะครับแต่ไม่ได้เจ็บแย่นะเป็นแค่แบบคล้ายๆกับใช้กล้ามเนื้อตรงตรงหลังตรงนี้เยอะนะฮะ อาจจะเป็นเพราะว่าผม มีน้ำหนักที่เพิ่มมากขึ้นด้วยในช่วงนี้นะประมาณสองโลนะครับ ช่วงแขนนะฮะช่วงแขนเนี่ย ก็ช่วงไหล่ก็บิดค่อนข้างที่จะไม่ค่อยไม่ค่อยได้บิดเยอะในวันนี้นะพยายามคุม ให้แบบ smooth ที่สุดนะครับเพราะว่า ตัวของเวลาที่เราวิ่งเร็วแล้วก็รอบขาสูงๆโดยที่ยังไม่ได้ชินมากนะครับคือถ้าเทียบกับปีที่แล้วเทียบกับภาพของปีที่แล้วเนี่ยผมผมวิ่งที่ pace เนี้ย จะ cadence จะอยู่ที่ประมาณร้อย ร้อยเจ็ดสิบกว่าๆนะครับ ปีนี้เปลี่ยนมาเป็นหนึ่งร้อยแปดสิบสอง หนึ่งร้อยแปดสิบสาม หนึ่งร้อยแปดสิบสี่เงี้ยตัวมันก็เลยเหมือนกับบิดยังไม่ทันนะครับ ต้องเพิ่มตัวแกนกลางนี่แหละเพิ่มมากขึ้นนะครับไหล่ก็ยังบิดไม่ทันนะ แขนวันนี้ก็ ค่อนข้างที่จะ พับศอกเข้ามาเนี่ยไม่ได้เยอะมากนะแบบแขนมันหนักบางทีนะฮะสำหรับเพื่อนๆบางคนจะเคยเห็นแบบเขาจะ จะพับแขนเข้ามาค่อนข้างเยอะใช่ไหมฮะแต่สำหรับผมนี่คือผมเป็นคนที่หัวไหล่ค่อนข้างใหญ่ แล้วก็แขนเนี่ยมันค่อนข้างหนักด้วยนะครับก็เลยจะแขนจะค่อนข้างตกมาด้านล่างอันนี้ก็แล้วแต่ความถนัดนะครับ ส่วนตัวขานะครับผมก็คือจะจะเป็นแบบ แตะและยกแตะและยกแตะและยกไปเร็วๆนะครับแล้วก็พยายามทำความเร็วไปให้ ให้ได้ควบคุมความเร็วไปให้ได้นะครับเหมือนใช้สะโพกนะครับนำไปนะครับใช้สะโพกเนี้ยนำไปนะฮะ ก็คือโฟกัสที่ตัวสะโพกแล้วก็บิดบิดตัวตามตามแรง ฮะจากจากไหล่ใช่ไหมฮะส่งแรงไปที่ขา มันจะส่งไปเฉียงๆนะครับไหล่ซ้ายเนี่ยจะส่งไปขาขวา นะฮะไหล่ขวาส่งไปขาซ้าย มันจะผัดกันเฉียงๆกันแบบนี้เวลาเราวิ่งใช่ไหมแต่ไม่ใช่แขนคอสอย่างนี้นะแขนก็จะต้องคุมคุมอยู่นะครับตัวมันจะบิดนิดนึงนะครับเวลาที่เราวิ่งเร็วๆนะ แล้วก็ พอพอแขนกับขาทำงานเนี่ยร่วมกันใช่ไหมฮะตัวตัวที่อยู่ตรงกลางจุดหมุนจริงๆตรงกลางมันจะอยู่แถวๆช่วงกลางลำตัวนะครับตรงช่วงสะโพกนะฮะ ก็คือเป็นจุดที่แบบมันมีการเคลื่อนไหวเคลื่อนที่ใช่ไหมฮะเคลื่อนที่เคลื่อนที่เคลื่อนที่สลับไปอย่างนี้มันก็เลยเหมือนเอาตัวจุดหมุนเนี่ยตัวจุดหมุนตรงกลางตรงตรงท้องเราเนี่ยตรงแถวแถวสะโพกเราเนี่ยนำไปนะครับนำไป ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ running form ในวันนี้นะครับของผมในระยะ ห้าเค เนาะแล้วก็ผลงานการวิ่งอะไรทั้งหมดต่างๆนะครับตั้งแต่เช้ามาเลยนะครับแล้วก็มา พูดสรุปกันในตอนนี้เนาะก็เป็นช่วงเวลาที่เพลินๆนะครับของผมที่ได้ทดสอบตัวเองบ้างในระยะ ห้าเค นะครับแต่ก็เดี๋ยวจะกลับไปซ้อมระยะไกลขึ้นกว่านี้เหมือนเดิมนะครับ <laughs> แบบที่ตัวเองถนัดนะฮะถ้ามีข้อสงสัยมีอะไรสอบถามกันก็ปรึกษาหารือกันได้นะครับผมที่ทุกๆช่องทางเลยนะครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมฝาก Subscribe ด้วยนะครับขอบคุณมากนะครับผมวันนี้สวัสดีครับ